สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องก่อชอบตกกุยางครับ วันนี้เรา เอาผลงานที่เราทำมาเมื่อคืนนี้นะครับ มาให้รับชมนะครับ นำผลงานแล้วก็นี่ฮะกบยางสีนะฮะ ทำใหม่ๆแล้วเนี่ยนี่ครับผม เนี่ย จะออกเป็นสีม่วงนะ งานผลงานสีม่วงนะ เนี่ยแล้วก็ รวมตัวเมื่อวานด้วยนะฮะ สีก็จะประมาณเนี้ยเป็น กบยางสไตล์ช่องกรครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อยางกันครับว่า เนื้อยางจะประมาณ แบบไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เอาสีสีม่วงก่อนนะเนี่ย สีม่วงนะฮะเนื้อยางของเราก็เนี่ยจะประมาณเนี้ย อันนี้ยังไม่ถอดจากไม้นะเนี่ยเนื้อยางเรานะแต่ถ้าถอดจากไม้นะครับ เมื่อนำมาประกอบตัวเบ็ดแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย เมื่อใส่ อันนี้จะเป็นทรงทรงสีดำเนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูเนื้อยางฮะเนี่ย ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยแบนๆเรียบๆครับเนี่ย เนี่ยนั่นเอาตัวที่เป็นที่มีเกสรเบ็ดนะที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะ ตัวประกอบร้อยเราก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยง้างชัดเจนเนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ อันนี้คือสีสีส้มนะ สีค่อนข้างสดใสนะครับ ตัวนี้จะเป็นออกสีฟ้าๆเข้มๆนะครับ เนี่ยให้ดูนะเนี่ย ทรงมีหลากหลายครับเนี่ยหน้าตาของมัน เนี่ยตัวเบ็ดเป็น หนึ่ง โอ นะครับของ เอส เอ็น เอส ครับ เนี่ย เนี่ยนิ่มๆครับปุ๊บปุ๊บบีบกดเบาๆก็ติด ก็เปิดแล้วครับ อันนี้ทรงสีนี้อันนี้ก็จะเป็นทรงสีนี้ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับ ปุ๊บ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 เนี่ย ตัวเบ็ดค่อนข้างชิดตัวเหยื่อเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ย เนี่ยค่อนข้างชิดตัวเหยื่อครับ เดี๋ยวให้ดูหลากหลายครับ มีหลายสีนะครับ ที่เราทำเอาไว้ตก นะครับ ก็ แจกบ้างนะครับ ขายบ้างนะเนี่ย นี่สีสีดำอะ เนี่ยฟังเสียง อ่าฮะ นี่อ่ะ ทรงของเขาหน้าตาก็จะประมาณเนี้ย ไอ้พื้นด้านล่างครับเนี่ยครับ อันนี้สีน้ำตาลฮะ ต่อไปไปดูเป็นสีสีเหลืองฮะ สีเหลืองเนี่ย ที่เรามาประกอบเป็นตัวเบ็ดละเนี่ยสีเหลือง เนี่ยตัวเบ็ดครับประมาณเนี้ยเนี่ยนี่ก็ หนึ่ง โอ เช่นเดียวกันฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ กบตัวนี้อยู่ที่ สามจุดห้า นะ สามจุดห้า ลืมบอกไปอันนี้สี่เซนฮะ งานสี่เซนครับเทียบสวยๆฮะสีน้ำเงินฮะ ใบริ้วสองตัวตัวนี้จะเป็น สอง โอ ครับ นี่ สอง โอ นะฮะ ส่วนนี้เป็นสีแดงฮะ สีแดงก็จะประมาณนี้ เสียงครับ ฟุบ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 ฮะเนี่ย นี่ครับสีแดงออกชมพูครับออกเป็นสีเลือดเลือดเลือดหมูฮะ นะฝากผลงานช่องก่อชอบตกยางให้หน่อยนะครับว่า นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับอันนี้สีแดงครับเพิ่งทำเสร็จ นะฮะ ตัวนี้สีแดง
โอ้ลายนี้งามว่ะ
แล้วก็สี ตัวนี้จะเป็นสีสีชมสีม่วงๆฮะเนี่ยแพ็คคู่ครับ เนี่ยผมแพ็คคู่เลย เนี่ย ฝากผลงานให้หน่อยนะครับ อันนี้สีม่วงเดี๋ยวจะมีสีอื่นๆหลากสีนะครับ อันนี้จะเป็นสีส้มครับสีส้มเพิ่งทำเสร็จตะกี้นี้ฮะ สีส้มฮะอันนี้เป็นสีส้มครับ ลายจะประมาณนี้ครับสีสันอันนี้งาน สามจุดห้า เซนนะครับ ผลงานแล้วก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นสีม่วงฮะ สีม่วง เมื่อวานนี้เป็นสีแดงครับตอนนี้เป็นสีม่วงครับเนี่ย ม่วงออกชมพูนะครับหวานหวานแหววครับสับใสใสแววใสใสแบวครับใสแบว ใสแบวนะฝากผลงานช่องกอชอบตกยางให้หน่อยนะครับนะครับเนี่ยกบยางตัวนี้งาน สามจุดเจ็ด เซนครับ สามจุดเจ็ด เซนนะ ครับผมผลงานแล้วก็จะประมาณนี้ครับผม
มันหากมัน
นะครับผมก็ฝากผลงานด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมบ๊ายบาย